เรา test 1 2 3 4สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับช่อง Enjoy ดีนะครับผมช่องนี้มีแต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนะครับ วันนี้เราก็นะมีนะครับ request เข้ามานะครับ เกี่ยวกับการปีนปีนไปป่ายตะกุยตะกายนะครับ วันนี้นะครับผมมี request มานะครับว่าอยากจะนะครับ ปีนนะครับ เดี๋ยวรูปอยู่ไหนเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ถูกแล้วนี่แหละ <laughs> รูป เห็นได้นะครับ คุณดีดีดีอะไรวะเนี่ย ดีดีดีช่างเถอะนะครับเขาบอกว่านะสอนปีนหอระฆังนะครับ หอระฆังเดี๋ยวนะ หอระฆังในวัดน่ะเหรอ เอ๊ะคุณทำไมจะปีนหอระฆังในวัดทำไมเนี่ย <laughs> ไม่ใช่หลักล้อเล่น นะครับเขาบอกว่า นะครับ หอระฆังในกิว นะครับ ในกิวนะครับก็คือในกิวนะผม หน่อยนะผมเขาบอก อยากให้สอนปีนนะครับ ใครมันจุดพลุอะไรนักหนาเนี่ย นะครับ มันเมื่อกี้มันดังนะครับดังมาก ใครมันจุดพลุเล่นนะครับมาเขาเรื่องต่อนะครับ เมื่อกี้นะครับที่ผมบอกนะว่าเขาอยากนะครับให้เราสอนปีนหอระฆังนะครับ ในวัดนะ <laughs> เราเล่นนะครับ นะครับก็นะครับเราต้องไปดูก่อนว่า หอระฆังนะมันอยู่ในกิวใช่ไหมแล้วนะครับ เราต้องไปดูว่าความลาดเอียงของมันนะครับ มัน จะนะครับกี่องศานะครับผมต้องเอาลองเอาไม้บรรทัดนะครับไปวัดนะครับ ไม่ต้องกลัวครับผมวัดไว้ให้แล้วนะ <laughs> ครับ นี่เลยนะครับ เจ้าตัวหอระฆังที่ว่านะครับอยู่ในกิวนะครับผมหน้าตาเป็นงี้ครับ มีหอระฆังมีระฆังอยู่ตรงกลางนะครับผม แล้วก็เอ๊ะยังไงวะ นะครับข้างในไม่มีอะไรนะครับ มันจะกลวงๆนะครับผม <laughs> นี่นะไม่มีระฆังข้างในมีว่ามีดีว่ามีนะครับสีทองทองเนี่ยอย่างหนักนะครับผม ข้างบนนะครับ จะประดับด้วยนะครับ อะไรเนี่ยข้างบนจะประดับด้วยกิ่งไม้นะครับ กิ่งไม้ยื่นลงมาแล้วก็มี นะครับใบไม้นะครับ แปะอยู่นะครับผมบนหลังคานะครับ นะเขาทำอะไรแปลกๆเอาใบไม้ไปแปะอะไรบนยอดเขานะช่างเถอะ นะครับเราก็มาดูนะครับ เสาของหอระฆังนะผม นะครับ เสาหอระฆังนะครับ ซึ่งมันมีความนะครับ ลาดเอียงประมาณ70 องศานะครับจากระดับน้ำทะเลนะครับ วัดได้ประมาณ40 เมตรนะครับ46 เมตรนะครับโอ้โหสูงจังวะน่า โคตรสูงเลยล่ะ นะครับ ซึ่งมันก็เอียงอยู่ครับเอียงเอียงเอียงนะครับเอียงเอียงเอียง นะครับเอียงอยู่ นะ <laughs> ครับ เอียงอยู่นะครับ เราจะปีนจากด้านนะครับอุ้ยไงวะปีนจากข้างๆนี้นะครับผมข้างสันๆนะครับผมเห็นไหมครับสันอยู่ตรงนี้นะครับ คุณจะเห็นว่ามันสันมันเอียงๆครับคุณต้องเข้าไปชิดสันทางด้านสันคมๆนะครับผม นะครับแล้วก็ ไปทางซ้ายนะครับแล้วก็ขึ้นไปทางขวานะครับสลับพันปลาไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับคุณก็จะสามารถขึ้นได้นะครับ นี่คือทฤษฎีนะครับที่นะครับ นะทฤษฎีเฉยๆนะครับแต่ปฏิบัติต้องลองทำดูนะผม นะสลับฟันปลาอย่างเงี้ยผมนะเห็นไหม เดี๋ยวไปตามนี้นะครับตามที่ผมขีดเส้นให้ดู <laughs> อย่างหนักเห็นแบบว่านั่นเป็นสีฟ้านะ แล้วก็ ไปลองดูนะครับว่ามันสามารถที่จะทำได้หรือเปล่านะครับนี่ผมไปแงะมาเลยเนี่ยเพื่อคนดูนะครับ เขาอยากได้ วิธีการปีนหอระฆังนะครับเพื่อจะได้เข้าใจนะครับว่า เสามัน หน้าตาเป็นยังไง <laughs> เข้าไปดูเกมก็ได้แหม นะครับผมเข้ามาแล้วครับนี่คือเสานะต้นแบบนะครับที่อยู่ นะที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับ เสาต้นนี้เองนะครับผมที่เขาบอกว่านะครับ อยากให้ผมนะครับ ทำการนะครับปีนนะครับซึ่งมันก็สูงนะครับ ไหนแม่ไหมนะสูงนะครับมันปีนยากนะครับ นะผมจะลองปีนดูนะผม นะ เดี๋ยวไอ้นี่มันบังอ่ะไอ้ <laughs> ป้ายมันบังเอามุมไหนดีครับ มุมนี้หรือมุมนี้ ผมว่ามุมไหนก็เหมือนกันละมั้ง เอามุมนี้ดีกว่า อะไรเนี่ยรักลุงนะ <laughs> เดี๋ยวเซ่ผมกำลัง ทำวิธีการปีนเสาอยู่ นะครับ เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว โอเคต่อนะครับเราเลือกเสานี้นะครับ เสานี้แล้วกันนะ นะครับ เราก็ต้องชิดนะครับชิดมุมนี้นะครับ มุมนี้ นะครับผมนี้แล้วก็ นะครับตามสเต็ปครับซ้ายนะครับขวานะซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับอย่าลืมคลิกขวานะครับ คลิกซ้ายคลิกขวาวะลืมแล้ว <laughs> ไม่ให้จอมันหันนะครับ มันจะความ นะจะได้ขึ้นได้นะครับ นะลองดูนะครับซ้ายขวานะครับ เสาตัวนี้มันปีนยาก กับเต็นท์ แพนด้าแดงนิดนึงนะครับ ขึ้นได้ขึ้นเลยละนี่ไง อย่าไปทาง ขวาเยอะๆหน่อยนะครับผม นะเฮ้ยใกล้แล้ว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  ครึ่งละครึ่งละครึ่งละ อีกนิดนิดอีกนิด นะ นะครับ ขึ้นได้จริงๆนะครับ ผมว่ามันขึ้นได้ทุกมุมทุกเสาแน่ๆเลย ถ้ามันเอียงๆหน่อยนะขึ้นได้ หล่นจะหล่นจะหล่น จะหล่นแล้วจะหล่นแล้ว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะหล่นอ่ะ ยังนัก อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว อันบนมันเอ้ยได้แล้วนะอีนี่ไงนะครับ ได้แล้วล่ะ ขึ้นได้แล้วแหละไม่ยากหรอกนะครับ มันไปอีกบนทั้งบนได้ไหมไม่ได้นะมันทะลุ โมเดลทะลุเสาเนี่ย มันขึ้นได้แค่ ต้นเสานะครับ นี่เอง อย่างหนัก เอ๊ะขึ้นมาแล้วนะครับ ทะลุระฆังเลยไหม ทะลุระฆังได้ระฆังได้น่าจะตกมานะครับ แค่นี้พอแล้วนะ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับกับการขึ้น เสานะครับ เสาระฆังนะครับในวัดนะครับไม่ใช่นะครับในกิวนะครับ คนพิมพ์ก็บอกเสาระฆังเสาระฆังอย่างหนัก นะครับโอเคนะครับ ก็นะครับใครอยากให้ไปปีนอะไรนะครับก็จัดมานะครับผมจะทยอยทำให้เรื่อยๆนะครับสำหรับ request นะครับวันนี้ก็นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe ด้วยนะผม นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ